รู้มือกันหมดนะครับไอเสี่ยวฟังแล้วนะครับไอ้เหี้ยคุยกูด่าแบบเอ่ยชื่อมึงด้วยไอ้เหี้ย Julius Avacono นะครับไอ้เหี้ยกูไม่ได้เปิดซาวแพดเหมือนนะครับเป็นกระจอกวันเดบีมากนะครับจะบ้าเรื่องหลีมานะครับไอ้ควายคุยมึงด่าดิมึงด่าดิมึงเอ่ยชื่อกูดิมึงด่าดิมึงเอ่ยชื่อกูดิไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่ได้เปิดซาวแพดมึงเอ่ยชื่อกูดิมึงเอ่ยไม่มึงเอ่ยชื่อกูดิไอ้เหี้ยเสี่ยว
คำกว่าพ่อ
คุยมึงเอ่ยชื่อกูดิไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงด่ากูมึงเอ่ยชื่อกูดิไอ้เหี้ยเสี่ยวกระจอกวันดีบีเดินพูดนะครับเดินพูดนะครับคุยเขาจะบอกพูดนะครับไอ้เหี้ยเขาจะบอกพูดนะครับเดินได้หายใจพูดไม่ได้แบบขับผีเสื้อมือสองเขาโศกเขาโศกการพนันสลังคาเปนะครับเขาจะมา คุยมึงเอ่ยชื่อกูดิมึงเอ่ยชื่อกูดิมาแล้วป่ะไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงเอ่ยชื่อกูดิไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงเอ่ยชื่อกูดิมึงแล้วมึงเอ่ยชื่อกูดิไอ้เหี้ยเสี่ยวคุยไอ้เหี้ย คุยเอ้ยมึงเลิกแล้วดิแล้วมึงแล้วมึงเอ่ยชื่อกูดิไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงไม่ได้เปิดซาวแพดอะไอ้เสี่ยว ไอ้เหี้ยนี่เปิดซาวแพดด่ากูไอ้เหี้ยเสี่ยวฮาจัด ไอเสี่ยวเปิดซาวแพดด่ากับกูเอากูไม่ลง
You can keep it till the end.